สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 12 กันยายน 2568
เช้าตรู่เปิดแอร์ขึ้นมา
เรามาวางแผนกันนะครับว่า ตลาดหุ้นเป็นเช่นนี้ หุ้นเป็นเช่นนี้ จะต้องทำอย่างไรนะครับ
เปิดแอร์ขึ้นมาดูชอบที่รอคอยแนวรับแนวต้านต้องจำไว้อย่าให้หลงทาง
ก่อนอื่นมาดูนะครับแนวโน้มของ set นะครับบวกไป 5.80 จุดนะครับ แล้วก็ราคา set อยู่ที่ 1,293.83 จุดนะครับสีเขียวนะครับ ส่วนตลาด MAI ก็บวกขึ้นมาสีเขียวหนักเลย บวกไป 2.31 จุดนะครับอยู่ที่ 255.66 จุดนะครับ ก็บวกทั้งคู่นะครับ ส่วนตัวอื่นก็สีแดงสลับกันไป แต่ว่าทองคำนั้นก็เขียวขึ้นมานะครับ น้ำมันก็ลดลงไปเล็กน้อยนะครับ ก็ส่งผลปตท.นั่นเองนะครับ เราจะไปดูแล้วก็เก็งกำไรใน Top Impact Gainer นะครับ ยังคงมี แนวโน้มนะครับ เนื่องจากว่า อย่างที่เคยเล่าหลายครั้งนะครับว่าถ้านะครับ เดลต้าบวกตั้งแต่ 2 บาทขึ้นไป set จะต้องบวกนะครับ วันนี้เดลต้าบวกขึ้นไป 2 บาทถ้วนๆนะครับ ราคามาอยู่ที่ 156.50 บาทนะครับ แล้วก็ 3 เดือนที่ผ่านมานะครับถ้าซื้อตั้งแต่ 3 เดือนที่แล้วนะครับ บวกขึ้นมา 56% นะครับ เพราะฉะนั้นท่านที่ซื้อไว้เมื่อ 3 เดือนที่ผ่านมาก็ควรจะต้องถือต่อนะครับ เพราะว่ามันได้กำไร ส่วน 1 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 4% 1 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็บวกไป 5% นะครับ ส่วน PE อยู่ที่ 105.99 เท่านะครับ แล้วก็มี yield อยู่ที่ 0.30% นะครับ มี EPS ที่ 0.81 สตางค์ต่อหุ้น และเคยมีการปันผลที่ 0.46 สตางค์ ไปดูจังหวะของกราฟของ Delta นะครับ ราคายังคงค่อยๆ sideway up ขึ้นมานะครับ ถ้าเห็นท่านก็จะเห็นว่าราคาเลือกข้างขาขึ้นนะครับ เมื่อ Bollinger Band sideway มาด้านข้าง ราคาเลือกขาขึ้น แล้วก็ราคาก็จะค่อยๆ sideway ขึ้นไปต่อนะครับ ไปที่กรอบ Linear Regression สูงสุดนะครับ อาจจะไปที่ราคา 200 บาท ในตอนนี้ท่านอาจจะเห็นว่าราคาล่าสุดอยู่ที่ 156.50 บาท เป็นราคาแนวรับที่สูง แต่ว่า โอกาสที่จะพุ่งขึ้นไปต่อนั้นก็มีสูงนะครับ ราคาก็จะขึ้นไปนะครับ เป็นโอกาสให้เก็งกำไรได้ต่อไปนะครับ แม้ว่า volume จะเป็น volume สีแดงนะครับ วันนี้มี volume เข้ามาทั้งสิ้น 3.94 million นะครับ ส่วน MACD นะครับ sideway up ขึ้นไปนะครับ ยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น Zero นะครับ ส่วน RSI Sideway ถึง Sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ราคามาอยู่ที่ 63.01 จุดนะครับ ก็ถือว่ายังคงเป็นจังหวะขาขึ้นนะครับทุกตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น Parabolic SAR รองรับราคาอยู่ด้านล่าง แสดงว่าราคายังคงจะต้อง sideway up ขึ้นไป แต่ตอนนี้ ราคา up ขึ้นมาเบาๆนะครับบวก 2 บาทนะครับ ไปดูตัวถัดมานะครับ นั่นก็คือ AOT นะครับ AOT วันนี้บวกขึ้นไป 0.50 สตางค์นะครับ ราคามาอยู่ที่ 38.25 บาทนะครับ โดยนะครับ 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกไป 40% 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 1%กับ 1 วีคที่ผ่านมาก็ลบไป อีก 0.55% นะครับ ส่วน PE อยู่ที่ 29.10 เท่านะครับ แล้วก็มีอยู่ที่ 2.09%นะครับ ส่วน EPS อยู่ที่ 1 บาท 1 บาทครับ แล้วก็ เคยมีการปันผลที่ 0.79 สตางค์ นี่คือ AOT นะครับ ไปดูจังหวะของกราฟของ AOT กำลังบีบเข้ามาหากันและราคาเลือกข้างนะครับ ราคากำลังเลือกข้างขาขึ้นและกำลังตัดสินใจนะครับ เนื่องจากว่า เป็นสัญลักษณ์ของโดจิที่มี หัวนิดหน่อย แล้วก็มีไส้เทียนยาวลากลงมานะครับ อาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็กำลังจะตัดสินใจว่า จะ sideway ขึ้นไปต่อนะครับ หรือจะ ย่อต่อลงมาด้านล่างนะครับ เพราะนั้นยังคงเป็นทางเลือก แต่แนวโน้มนะครับ แนวโน้มของตัวนี้นะครับ จะเห็นว่า มีโอกาสที่จะพุ่งขึ้นต่อ ถามว่าตอนนี้ทำยังไงดี ท่านก็ควรจะตั้ง cut loss ไว้ที่เส้นกึ่งกลางนะครับ ก็ตั้งไว้ประมาณสัก 30 30.5 หรือ 30.7 นะครับ แล้วก็ ถ้าเกิดราคายังคงขึ้นต่อเราก็ควรจะเก็งกำไรทนถือต่อไปนะครับ แม้ว่าวันนี้มี volume ออกนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ มี volume ที่ 12.10 million นะครับ แต่ว่า MACD sideway ถึง sideway ด้านข้าง ยืนเหนือเส้น Signal ยืนเหนือเส้น zero นะครับ RSI ก็ sideway ถึง sideway ด้านข้างนะครับ อยู่ที่ 52 นะครับ ก็ถือว่าเป็นจังหวะขาขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็ต้องลุ้นให้ราคา sideway up ขึ้นไปต่อ เพราะนั้น ถ้าเป็น AOT ก็ต้องเก็งกำไรกันต่อไปนะครับ ถือได้นะครับ ทนถือได้ถ้าราคายังคงยืนอยู่ด้านบนนะครับ ถัดมาตัวที่ 3 นั่นก็คือ PTT นั่นคือปตทนั่นเอง วันนี้ยังมีแรงบวกขึ้นมาอยู่นะครับ วันนี้บวกขึ้นไป 0.25 สตางค์มาอยู่ที่ 33.50 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาเขาบวกไป 8%นะครับ 1 เดือนที่ผ่านมาบวกไป 3% 1 อาทิตย์ล่าสุดก็บวกไป 6%นะ ตอนนี้อยู่ที่ 5%นะครับ PE อยู่ที่ 13.73 เท่านะครับ มี yield ที่ 6.37% มี EPS ที่ 1.57 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ หรือกำไรสุทธินั่นเอง ส่วน DPS หรือการปันผลอยู่ที่ 1.30 สตางค์นะครับ ไปดูจังหวะแล้วก็กราฟของปตท.นะครับ ดูเหมือนว่าราคายังคงพุ่งต่อนะครับ ราคา sideway up ขึ้นมาตามจังหวะการพุ่งขึ้นมาของราคา เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถือว่าราคาขึ้นมาชนกรอบด้านบนเรียบร้อยแล้วนะครับ คือขึ้นมาชนแนวต้านด้านบน คือจุดสูงสุดเรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดว่าท่านคิดว่ามันคือจุดที่ทำกำไรสูงสุดแล้วควรที่จะ cut loss เลยก็ได้นะครับ เพราะอะไรครับ ราคามันจะวิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ เป็นไปตามจังหวะของมันเองนะครับ ต่อไปก็คือจังหวะที่เขาจะทำต่อไปก็คือ จังหวะที่เขาจะต้องวิ่งลงนั่นเองนะครับสำหรับตัวปตท.นะครับ ตัวปตท.นะครับ ตอนนี้ปตท.หายไปจากหน้านี้แล้วนะครับ แสดงว่าอะไรครับ ปตท.หลุดจากหน้า Top Impact นะครับ ก็แสดงว่าราคาย่อลงไปอย่างชัดเจนนะครับ ยังย่อลงไปอย่างรุนแรง เพราะนั้น ตัวนี้ท่านต้อง cut loss นะครับ ต้อง cut loss ออกไปนะครับ มาที่ตัวที่ 4 แล้วกันนะครับ นั่นก็คือ การบินไทยนะครับ ช่วงนี้การบินไทยเข้านะครับ ก็ราคาบวกขึ้นไป 0.20 สตางค์นะครับ มาอยู่ที่ 14.70 บาทนะครับ โดย 3 เดือนที่ผ่านมาก็บวกขึ้นไป 308%นะครับ แต่ว่า 1 เดือนที่ผ่านมาก็ลบไป 10%นะครับ แต่ว่า 1 อาทิตย์ที่ผ่านมาบวกขึ้นมา 6.52% แล้วก็มี EPS บวกอยู่ 0.78 สตางค์ต่อหุ้น ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับ ส่วนกราฟนะครับ กราฟของการบินไทยนะครับ จังหวะก็ยังคงจะต้องเก็งกำไรกันต่อไปนะครับ ราคาจะค่อยๆ sideway กลับขึ้นไปที่กรอบ linear regression สูงสุดนั่นเองนะครับ มีโอกาสพุ่งขึ้นต่อนะครับ เห็นได้จากนะครับ ตอนนี้นะครับ volume เป็น volume ออกเล็กน้อยนะครับ อยู่ที่ 28.86 million ส่วน MACD sideway ถึง sideway ไปทางด้านข้างนะครับ ยืนอยู่พอดีกับเส้น Signal แล้วก็เส้นเหนือเส้น zero นะครับ ส่วน RSI sideway ด้านข้างนะครับ อยู่ใกล้ๆ overbought นะครับ ที่ราคา 67.48 million จุด48 จุดนะครับ เพราะฉะนั้นราคายังคงจะต้อง sideway ถึง sideway up ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตัวนี้ก็รอลุ้นที่ราคาจะกลับไปที่ 10 15 16 หรือ 20 บาทนะครับสำหรับ การบินไทยนะครับ อย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าแนวโน้มของเดิมที่มันพุ่งขึ้นไปคือราคา ที่ 15-16 บาทนะครับ เพราะฉะนั้น ราคาอาจจะกลับขึ้นไป แต่ว่าก็จะต้องใช้เวลากันหน่อยนะครับ ก็อีกประมาณสัก 1 ถึง 2 week นะครับสำหรับการบิน ก็ยังคงจะต้องลุ้นกันต่อไปนะครับ และนี่ก็คือ 5 ตัวนะครับที่เรานำมาใน Top Impact นะครับ ซึ่ง ตัวที่เราเล่าไปตัวที่ 5 ก็คือตัวปตทนะครับ ซึ่งมันหลุดออกไปนะครับ เขาหลุดออกไปเพราะว่าเขาติดลบนั่นเองนะครับใน ตอนนี้เราก็จะไม่เห็นว่าปตทแต่เราได้เล่าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะว่า เซต ราคาน้ำมันของโลกนั้นเป็นสีแดงนะครับ เมื่อเป็นสีแดงราคาก็ต้องย่อลงมานะครับ ถ้าเราเห็นจากกราฟของปตทราคาก็ถึงกำไรสุดท้ายแล้วก็ต้องย่อลงไป อันนี้ต้อง เล่าให้ท่านเห็นโดยที่ไม่มีกราฟให้ท่านเห็น ก็ต้องไปไล่ดูนะครับไปดู top ตัวอื่น top value แล้วกันนะครับของ กราฟนะครับ ก็จะได้เห็นปตทตรงนี้นะครับ ราคายังคงเข้ามาใน Top Value Top Volume นะครับ เพราะฉะนั้นราคาย่อลงมาก็เลยหลุดออกจาก Top Impact นะครับ ก็เล่าให้ท่านฟังเช่นนี้ เพราะนั้นนักทุนก็ ตอนนี้ก็คือมันอาจจะต้องเป็นขาลงนะครับสำหรับปตท เพราะว่ามันขึ้นไปที่สุดแล้วนะครับ ตามทฤษฎีของเรานะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราคาขึ้นมาชนกรอบ linear regression แล้ว สิ่งที่ทำต่อไปก็คือมันจะไปฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงข้ามนะครับ ฝั่งตรงข้าม จากทฤษฎีของราคา มันต้องเป็นไปฝั่งตรงข้าม เพราะฉะนั้นท่านก็ลอง ใช้อ้างหลักการนี้ในการอ้างอิงการซื้อการขายของราคานะครับ เมื่อ Bollinger Band นะครับ ชนกับ linear regression สิ่งที่มันจะทำก็คือมันจะเป็นฝั่งตรงข้ามต่อไป ก็ประมาณนี้นะครับ เล่าให้ท่านฟังแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ หวังว่าทุกคนจะพยายามเข้าใจแล้วก็ลองพิจารณาถึงหลักการตัวนี้นะครับ ก็ฝากท่านกดแชร์ กดถูกใจ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วก็กราบขอบคุณทุกท่านที่กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามาด้วยความเคารพไว้พบกันในคลิปถัดไป สวัสดีครับ
We did it. We really did it. I knew we could.